หนีความเสียใจมานั่งในผับ แต่ความเสียใจก็กลับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์
JKT นะครับ มารีวิวสินค้าในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวในรถนะครับ เป็นปรีโมตัวท็อปแนวฟังนะครับ ที่ผมจัดโปรโมชั่นอยู่จาก สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เป็นรุ่นขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันในรถนะครับ รถผมเองนะ เดี๋ยวผมแจ้งระบบนิดหนึ่งนะครับ ก็รถผมเป็น สิบสอง นิ้ว แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบสาม ก้อนนะครับ ไว้ สาม นิ้ว สไปเดอร์ สอง ชั้น ใช้ power สามพัน วัตต์ขับนะครับ แล้วก็กลางแหลมเนี่ยจะเป็นเฟสปลั๊กนะครับผม แล้วก็เฟสปลั๊กเนี่ยจะเป็น หก นิ้วนะครับ แล้วก็ฝาท้ายจะเป็น แปด นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปฟังด้านหลังด้วยนะครับ เพลงที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นเพลงแนวดนตรีสดนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ เพื่อได้อรรถรสนะครับ แล้วก็ได้ชัดเจนนะครับ ลูกค้าผมรบกวนใส่หูฟังด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับ
มานั่งในผับ
ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ ตอนนี้รถผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แบตเหลือ สิบเอ็ด กว่านะ
ขี่
อ่ะเสียงอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อสตาร์ทเครื่องมันหนวกหูท่อนะ ผมไม่อยากจะสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน
เธอมากับหนุ่มโนวา ทำให้เราแทบบ้า เมื่อเจอหน้าคนใจร้าย เช็คบิลไม่ทัน
ความถี่ผมเอานุ่มสุดนะครับ
กลั้นใจ สักที แต่บ่อยเข้ามาสะกิด
ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
นั่นแฟนที่บ่าวชายมา ได้แต่สายหัว น้องชายจำคนทิ้งไป สั่งเช็คบิลเร็วไว ปลกกลัวน้ำตาจะเล็ด
ลองดูกัน
แต่อ้อ อ้อพลันเสียงดนตรีบรรเลง ได้ยินเป็นเพลงที่ว่ารักแท้เพเด็ด มันเชื่อไม่ได้ ขี่ห้องทางเม็ด ไอเรามีแดด มันยังแพ้โน วา ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปจากผับ บิดเม็ดไม่กลัวโดนจับ กลัวความเสียใจตามมา ให้ลมแรงแรงพัดเธอให้แห้งจากตา จำเอาไว้เลยว่า รักแท้แพ้คนหลายใจ
ผมไม่ได้เปิดดังมากนะครับ พอแค่ได้ยินรายละเอียดนะ
แต่อ้อว่าอ้อพลันเสียงดนตรีบรรเลง
ผมจะชอบเพลงอยู่สไตล์ประมาณนี้นะครับเปิดความถี่ของเบสความถี่กลางแหลมก็จะเปิดอยู่ประมาณนี้นะครับผม
ได้ยินเป็นเพลง ที่ว่ารักแท้แพ้เด็ด มันเชื่อไม่ได้ ขี่ห้องช่างแม่น ไอเรามีแดด มันยังแพ้นอ
เดี๋ยวลองถอยไปอีกดูนะ ตอนนี้อยู่ห่างจากรถประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรแล้วนะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปจากผับ บิดแม็ดไม่กลัวโดนจับ กลัวความเสียใจตามมา ให้ลมแรงแรงพัดเธอให้แห้งจากตา จำเอาไว้เลยว่า
ปลีอยู่ราคาสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นตอนนี้นะ ท่านไหนสนใจนะครับผมของมีพร้อมส่งนะครับ
คน
ทักเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ศูนย์
จำเอาไว้เลยว่า
หนึ่ง ได้เลยนะครับ
รักแท้
ปลีผมมีประกันให้ตลอดใช้งานนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีคลอสในตัวด้วยนะครับ ลูกค้าปรับนุ่มแข็งได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมมากครับ สวัสดีครับ